สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการชุมชนสุขใจมาแล้วนะคะพบกับจุ๋มปอยเด้งนพขวัญนาคนวลคนเดิมนะคะ <laughs> เพิ่มเติมคือความน่ารักยังไงนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้จุ๋มอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ด้านหลังของจุ๋มก็คืออุ้ยบึงแก่นนครค่ะ คุณผู้ชมคะแต่วันนี้จุ๋มไม่ได้พาทุกท่านมาเที่ยวนะคะ แต่จะพาทุกท่านมาดูโครงการเคหะชุมชนขอนแก่นนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้จุ๋มก็ยืนอยู่กับพี่ดานะคะ พี่ดาถือเป็นประธานชุมชนที่นี่นะคะ
อันดับแรกคือเราต้องขอบคุณการเคหะแห่งชาติเพราะเราอยู่กับโครงการการเคหะแห่งชาติสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่การเคหะแห่งชาติยกพื้นที่ให้พวกเราได้มีการพัฒนาโดยชุมชนของเราก็มีการทำศาลาชุมชนอยู่ในตรงนี้มีศาลาชุมชนมีร้านค้าประชารัฐ
ค่ะ
และก็มีกลุ่มอาชีพกลุ่มเปเปอร์ของพวกเราโดยแม่บ้านนะคะ
โอ้ยนะคะ
ต่อเนื่องด้วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
โอ้มีเด็กเล็กด้วยนะคะ
ค่ะมีผักสวนครัวนะคะผักเศรษฐกิจผักปลอดสารพิษตอนนี้ก็จะพาไปดูพืชผักสวนครัวของเรานะคะว่าของเราปลูกอะไรมั่งค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ จ้า
อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งงอก
นี่ผักบุ้งนะคะไม่ใช่ถั่วงอก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้ผักบุ้งงอกค่ะเราไม่มีพื้นที่เราก็ต้องใช้แบบปลูกในถาดในกระถางได้นะคะ
ค่ะ โอ้ทั้งหมดนี้ก็คือ7 วันเท่านั้น
7 วัน 8 วันเห็นเงินค่ะ
โอ้
ค่ะ
ยเด็ดแท้ <laughs> พี่ดาขาและนี่อะไรคะเนี่ยเอาปลูกผักในโฟมเนี่ยค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่เรียนรู้ของผู้สูงอายุผู้พิการเรามาช่วยกันตอนเย็นๆนะคะ
ค่ะ ช่วยผู้พิการผู้พิการก็มี
ใช่ค่ะ
อาชีพมีงานทำ
อาชีพมีงานทำแล้วเขาจะไม่เหงาด้วยผู้สูงอายุด้วยผู้สูงอายุอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็แบบเป็นเบาหวานความดันแล้วก็พามาร่วมกิจกรรมมาทำสิ่งดีๆเพื่อประโยชน์ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าอบอุ่น ตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าพรม
ค่ะ ใช่พรมเช็ดเท้าค่ะ
พรมนี้ก็เป็นพรมเช็ดเท้านะคะผลงานนี่ของชุมชนในแห่งนี้
อันนี้ก็เป็นพรมเช็ดเท้านะคะซึ่งได้รับการสนับสนุน
สวยด้วย
ความรู้จากการเคหะแห่งชาตินะคะอย่างนี้ก็เป็น
หัวใจ อ๋อแบบกลมๆนะคะ
พรมที่กลมๆ
นะคะเป็นรูปหัวใจค่ะ
สี รูปหัวใจรูปแตงโมก็มีนะคะแตงโมก็มีค่ะ
รักค่ะรักคุณผู้ช ม แตงโมก็มีนะคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยเยอะแยะมากมาย
ค่ะและที่สำคัญคือ
ยังไงคะ
ทั้งหนาและก็ซับน้ำและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือเข้าเครื่องได้ด้วยค่ะซักเครื่องได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้นี่คือคุณสมบัตินะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เขานุ่มจริงๆอ่ะ
แบบผูกก็มีแบบผูกแบบต่ำนะคะมี 3-4 รูปแบบค่ะหนามาก
นี่ เห็นไหมงานสานอีกแล้วนี่ค่ะ
งานสานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนความรู้จากการเคหะแห่งชาติด้วยนะคะเรามาต่อยอดสู่ชุมชนของเราค่ะ
โอ้ โอ้ย
อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะเรียกว่างานเปเปอร์มาเช่
ค่ะ โอ้เปเปอร์มาเช่ที่ทำจากกระดาษหนังสือพิมพ์
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อุปกรณ์ข้างในที่ก่อนจะห่อหุ้มอ่ะด้วยกระดาษเนี่ยนะคะหนังสือพิมพ์เนี่ยมันคืออะไรข้างในคะ
ค่ะ ข้างในอันนี้เป็นขวดยาคูนะคะไอ้ขวดดัชมิล
อ๋อก็คือเป็นขวดพลาสติกหลากหลายรูปแบบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พูดหน่อยนะ ค่ะขวดพลาสติก ใช่ ด้วย paper ของเรานี่แหละ
นะคะเราจะเอาอะไรก็ได้แต่ขอให้มันมีรูปทรงที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการเป็นขวดเป็นแก้วเป็นเป็นกระป๋อง
ใช่อยู่ที่สิ่งที่เรา ได้หมดค่ะ
ได้หมดนะคะค่ะ
และตัวนี้อีกอันนี้ก็คือหน้ากากนะคะ
ค่ะ
นี่แบบหลากหลายที่เราทำ ชิ้นใหญ่ๆใหญ่มากค่ะ
ว้า ว <laughs> คุณผู้ชม
อันนี้สัญลักษณ์ของขอนแก่นด้วย
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าใครไม่รู้คิดว่าไม้เนี่ยโทษนะคะ
อันนี้ก็เป็นเปเปอร์เหมือนก
<laughs> เปเปอร์มาเช่ทั้งหมดเลยค่ะโอ้โห
ันค่ะ
เชิญนั่งแล้วใช่ไหมคะได้นั่งแล้วโอ
ได้นั่งแล้ว
้ย พี่ดาค่ะอย่าบอกว่าอันนี้ที่จุ๋มนั่งอยู่จะเป็นเปเปอร์มาเช่นะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> ทำได้หลากหลายรูปแบบค่ะ
ตาย ทำไมเขาอเนกประสงค์อย่างนี้ล่ะคะ
นี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวโทษนะคะ
ที่นั่งอยู่นี่ก็ paper ขั้นตอนการทำก็เหมือนกันกับชิ้นเล็กนะคะตรงในนี้ก็จะมีขวด
เขาจะออกแบบได้ดียังไงคะ ค่ะ
อยู่ในนี้มี 24 ใบค่ะที่เราทำเป็นการเพิ่มมูลค่าของขวดพลาสติกแล้วก็กระดาษด้วย
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะการเคหะแห่งชาติที่นี่นะคะถือเป็นหน่วยงานหลักที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่คอยดูแลประคับประคองคนในชุมชนการเคหะขอนแก่นนี้คะให้อยู่ดีมีสุขอบอุ่นทั้งร่างกายและจิตใจเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุณธีรวัฒน์นี่เองค่ะถามความเห็นดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับต้องบอกว่าโครงการนี้ครับมันเป็นโครงการขนาดใหญ่อะครับมีเคหะชุมชนมีเอื้ออาทรแล้วก็มีแพ็คที่อยู่รวมกันในพื้นที่เดียวกันนะครับประชากรรวมกันก็ประมาณ
อืม ค่ะ โอ้
3-4 พันคน
โห
ประมาณนี้ครับ ครับเราก็มีการบริหารจัดการที่เราก็ต้องดูแลชุมชนสร้างสุขให้ชุมชนมีความสุขครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ก็มี ชุมชนแล้วก็จะมี ผู้นำชุมชนในแต่ละจุดนะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกกิจกรรมไม่ว่าเป็นงานประเพณีต่างๆการเคหะก็สนับสนุนมาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เปรียบเทียบก็คือการเคหะนี่จะเป็นแม่
ครับผม
ค่ะ
เทศบาลนครเป็นพ่อที่
อ๋อพี่
ครับ
ดูแลพวกเรา
สำหรับวันนี้นะคะจุ๋มนะคะคุณธีรวัฒน์แล้วก็คุณพี่คุณแม่คนสวยนะคะก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะรวมไปถึงกดหัวใจรัวๆ TikTok โอ้โหแฟนเพจ YouTube กดให้มันหมดเลยค่ะแล้วอย่าลืมนะคะติดตามนะคะรายการนะคะชุมชนสุขใจทางช่องการเคหะแห่งชาติ channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะจุ๋ม <laughs> แล้วก็คุณธีรวัฒน์สุดหล่อ <laughs> รวมไปถึงคุณแม่สุดสวยเนี่ยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะรักเสมอจุ๊บๆค่ะ
อื
สวัสดีคะ
มสวัสดีคร่ับ